แต่เหลือเนี่ย ก็ขออนุญาตที่จะเก็บไว้เพื่อไปทำพันธุ์แล้วก็ปลูกอีกในฤดูกาลต่อๆไปเพราะพวกนี้อายุประมาณสัก2 เดือนก็เรียบร้อย3 เดือนก็เก็บตายแล้วแล้วก็เก็บเม็ดไว้แล้วก็เพาะ
นะครับถ้าถูกใจก็โปรดให้อภัยด้วย
นะครับ เพื่อความสะดวกของ ท่านประธานท่านจะนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับขออนุญาตปรับนะครับท่านประธานจะเดินดูที่ใกล้ตัวท่านก่อนนั่นก็คือ งานอนามัยแม่และเด็กนะ
ให้ทำนะครับ ให้มันสอดคล้องกับงานของท่านตามแนวคิดที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังในเรื่องของ โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพรรดิเพ็งสิริที่จังหวัดเชียงราย ศูนย์นี้เป็นศูนย์ซึ่งตั้งขึ้น สมเด็จพระเจ้าพระราชประธานมูลนิธิ ชัยพัฒนา มีพระราชประสงค์อยากจะให้ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับพระองค์เจ้าจักรพรรดิเพ็งสิริ นะครับ